ข่าวแรกเป็นหัว
ค่ะ
หัวไม้ทุกฉบับเลยวันนี้
ค่ะ
คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศวางมือทางการเมือง
เอาเชียร์เอาเชียร์ เอาเชียร์
เป็นเป็นข่าวใหญ่ครับพี่ใหญ่ครับเป็นข่าวใหญ่ทุกฉบับลงเป็นหัวไม้หมด
มันมันต้องใหญ่อยู่แล้วมันต้องใหญ่อยู่แล้ว <laughs>
โอ้โหพี่แจ็คเปิดมาก็ก็ตีหัวเลยเหรอพี่
<laughs> พี่ลิลลี่เป็นยังไงบ้างสายทำเนียบ
ค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ พี่ที่ทำเนียบก็เล่าให้ฟังบอกว่า เมื่อวานนี้ฟ้าแจ่มใสผ่องอำไพ
น่านน่านน่าน
แต่ว่าไม่ได้พูดเองนะคะ พลเอกประยุทธ์เป็นคนพูดเอง
อืม
อืม แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะ ก็จะมีการตั้งโพเดียม เพื่อที่จะให้นายกรัฐมนตรีมาแถลงข่าว ซึ่งแต่ละวันเนี่ยก็ต้องมาลุ้นเอาว่าท่านนายกจะให้หรือไม่แบบไหนยังไงนะคะ แต่เมื่อวานนี้เนี่ย ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาถึงก็มายืนแล้วก็ยิ้มกับนักข่าวบอกว่าวันนี้ฟ้าแจ่มใสนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะ เป็นตอนที่ทุกคนก็ยังไม่รู้ว่า เอ่อ ท่านจะประกาศวางมือทางการเมืองนะคะ เพราะว่ามารู้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แต่ประโยคแรกรู้ไหมคะ ที่ท่านพูดคือคำว่า หรือท่านเปล่งเสียงคือคำว่าอะไร พี่แจ็คเดาได้ไหม ท่านเปล่งเสียงอย่างนี้ค่ะ ฮ่า คือหายใจเหมือนโล่งอกอะไรบางอย่างค่ะ
ถอนหายใจใช่ไหม
เขาเรียกว่า
ถูกค่ะ
ถอนหายใจดังปูด
ถอนถอน
<laughs>
มาเปล่าถอนหายใจมันมีสองอารมณ์นะ
ค่ะ
ถอนหายใจก็คือโล่งอกกับถอนหายใจแบบแบบเบื่อหน่ายอ่ะ
วางแผน วางหมาก
เบื่อหน่ายอืม
<laughs> มี มี มีสองมุมค่ะ ที่ ที่คุยกันก็คือ
อืม
หนึ่ง โล่งอก กับอีกสอง วางหมากทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ เราก็ยังเดาไม่ถูกนะคะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ปรากฏจริงก็คือว่าในวันที่ สิบสาม เนี้ย จะไม่มีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแน่นอนนะคะ จากที่เคยมีความวิตกกังวลไว้นะคะ แต่ทางฝากฝั่ง
แต่มันยังเหลืออีกลุงนึงนะ
<laughs> ใช่
ลุงมีสองคนนะ
ใช่ แต่ฟังฝากฝั่งเอ่อ
อืม
ลุงป้อมหรือพลเอกประวิตร จันทร์โอชานี้นะคะ เออ ขออภัย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโอ๊ย
วงสุวรรณวงสุวรรณ
รวมกันซะแล้ว
แหม ค่ะ ก็ปรากฏว่ากลับไปประชุมที่พรรคนะคะเมื่อวานนี้
<laughs> อืม
พลเอกประวิตร ลุงป้อมก็แถลงเองเลยว่า ในวันที่ สิบสาม นี้นะคะ เอ่อ ถ้าเกิด รัฐบาลอย่างที่มีแกนนำอย่างพรรคก้าวไกลยังเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ทางฝั่งพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นไปในวิถีทางเดียวกัน ห้ามแตกแถวนะคะ ลุงป้อมบอกว่างานนี้ห้ามแตกแถว ใครแตกแถวเนี่ยไม่เอาไว้แน่นอน ห้ามแตกแถว สรุปคือจะงดออกเสียงค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าอ่านระหว่างบรรทัดนะ การแถลงประกาศวางมือทางการเมืองอ่ะ
อืม
ซึ่งก็ได้โพสต์ในเพจของพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อวานนี้ตอน
ใช่ค่ะ
ตอนบ่ายๆเนาะ ตอนสายๆ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรัก และสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติทุกท่าน ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องประชาชนได้ให้การสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติและผมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา แล้วก็เขียนนะคะ ถึงว่าคะแนนที่ได้มา สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด เสียงนะคะ ร้อยละ สิบสองจุดห้าสอง ก็เขียนยาวไปนะคะ แล้วก็บอกว่าการที่ผมตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น เพราะผมต้องการร่วมสร้างพรรครวมไทยสร้างชาติ เพื่อให้เป็นพรรคการเมืองที่มีคุณภาพ มีอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเป็นหลักให้กับบ้านเมืองต่อไปในอนาคต อ่า นี่เป็นหนึ่งในแถลงการณ์นะคะ ช่วงเวลาที่ผมได้ร่วมเดินทางกับพรรคไปพบปะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ผมได้รับฟังข้อคิดเห็นของสมาชิกพรรคและประชาชนที่ให้การสนับสนุนอย่างล้นหลาม ผมสัมผัสได้ถึงความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และความเชื่อมั่นในตัวผมตลอดมา ผมรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่ง และเป็นประสบการณ์ที่ผมจะไม่มีวันลืม ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เก้า ปีเศษ ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ทำงานอย่างมุ่งมั่น ทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง อ่า แล้วก็ยาวยาวยาว อันนี้ยาวละ อันนี้พูดถึงว่าได้ทำอะไรบ้างนะคะ เอาพารากราฟสุดท้าย อันนี้สำคัญค่ะ จากนี้ไปผมขอประกาศวางมือทางการเมือง ด้วยการลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และขอให้หัวหน้าพรรค กรรมการบริหาร และสมาชิกพรรค ได้ดำเนินกิจกรรมทางการเมือง ด้วยอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง ปกป้องรักษาสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไป และขอให้พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจ สนับสนุนการทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไปด้วย ขอขอบพระคุณครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่เป็น อ่า แถลงการณ์นะคะ ที่ออกมาเมื่อวานนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าท่านเขียนเองหรือว่ามีคนเขียนให้นะคะ แต่ถ้าดูจากสำนวนนี้น่าจะมีคนเขียนให้ อ่านระหว่างประทัด อ่า อ่านระหว่างบรรทัดนะ วางมือเหมือนไม่ได้วางมือค่ะ
ค่ะ <chuckles> ก็ในนั้นก็น่าจะยาวกว่าที่พี่ตั๊บอ่านอะนะคะ
ยาวค่ะ ยาวค่ะ
เพราะว่าในนั้นเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์
ค่ะ
เอ่อ เขียนในนามพลเอกประยุทธ์ก็คือว่ายังไงก็ยังแสดงผลการทำงานของพลเอกประยุทธ์ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมา
เก้าปี เก้าปี
แปดเก้าปีที่ผ่านมา
เขาเขียน เขาเขียนว่า เก้า ปีเศษเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาลงว่าเก้า ปีเศษเลยค่ะเออ
แล้วก็มันก็สอดคล้องอย่างนี้ค่ะ พี่ๆคะกับ เอ่อ เมื่อวานนี้นะคะ พลเอกประยุทธ์ได้กำชับให้กับทีมโฆษกรัฐบาลนะคะ ของทำเนียบรัฐบาลเนี่ย ให้เวลาแถลงข่าวเนี่ย ขอให้เน้นย้ำเรื่องของผลการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมานะคะ มันก็เลยทำให้เมื่อวานนี้มีสิ่งที่คุณรองโฆษกรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐอะนะคะ ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันว่า แปด ปี เก้า ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นทำอะไรบ้าง ก็คือแม้ว่าท่านเองจะมีแนวทางในการวางมือทางการเมือง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำให้กับทุกคนก็คือว่าคุณต้องแถลงผลงานของรัฐบาลชุดนี้ให้เข้าถึงให้กับพี่น้องประชาชนว่าเราทำอะไรมาบ้างนะคะ และอีก อีกสิ่งหนึ่งที่ลิลลี่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่าย่างก้าวนับจากนี้ไปของพรรครวมไทยสร้างชาติจะกลายเป็นเพียงพรรคเฉพาะกิจหรือว่าจะเป็นพรรคที่สามารถที่จะยืนอยู่ยืนหยัดได้โดยไม่มีพลเอกประยุทธ์ได้ อยากฟังมุมมองนี้ของพี่ๆด้วยค่ะ พี่แจ็ค พี่ใหญ่ แล้วก็
เป็นเป็นประโยคที่ผมคิดว่ากำลังจะพูดพอดี
เอ่อคุณปุ๊ด้วย
คืองี้ <coughs> ต้องถามว่าในฐานะที่ เอ่อแกมูฟจากอะไรนะ บุคคลที่ไม่เคยมีพรรคการเมือง แล้วก็มีพรรคการเมือง แล้วพอเลือกตั้งแล้วก็ไม่ได้รับการเลือกตั้งนะครับ ก็สุดท้ายก็วางมือทางการเมือง ผมว่าจริงๆตรงเนี้ยถามผมนะ ในความหมายในเชิงการเมืองมันมันแทบไม่มีอะไรเลยอะถ้ามองในแง่วิชาการเนี่ยเอ่อพรรคการเมืองแกก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะ การที่สมาชิกพรรคคนหนึ่งลาออก แล้วแถลงการลาออกแบบนี้เนื่องจากการแถลงนั้นบทบาทมันซ้อนอยู่ในตัวเองก็คือแกเป็นนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วลาออกจากรวมไทยสร้างชาติ อันเนื่องมาจากรวมไทยสร้างชาตินั้นไม่ได้เป็นเอ่ออะไรนะ ไม่ได้เป็นพรรคที่ไปจัดตั้งรัฐบาล ดังนั้นผมก็ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เหนือความคาดหมายครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้ว เหตุผลข้อที่สองคือผมมองว่า มันจะทำให้ตำรารัฐศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปว่าต่อไปนี้เนี่ย ถ้าเราบอกว่าทฤษฎีของการเมืองคือต้องมีพรรคการเมืองเลขาธิการมีสมาชิกพรรค มีกรรมการบริหารแต่คราวนี้ มีสมาชิกพรรคที่มีอิทธิพล <laughs> ต้องบอกว่าเป็นสมาชิกพรรคที่มีอิทธิพลต่อพรรคนั้นๆเนี่ย เวลาลาออกก็ต้องมีการแถลงอย่างนี้แหละฮะ ถ้ามองในแง่ของความ ความหมายของพรรคการเมืองแล้วมันแทบจะไม่มีความหมายเลย อันนี้ผมผมมองแบบทฤษฎีในในแง่ของ นักทฤษฎีรัฐศาสตร์นะครับ ซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
เอ่อ <laughs> อันนี้ผมผมก็ค่อนข้างเห็นต่างจากพี่ใหญ่คือผมมองในรูปว่า เขาคือคนเล่นบทบาทสำคัญคนหนึ่งในในเกมการเมืองอะนะฮะ เขาก็ประกาศแล้วว่าเขาวางมือเขา เขาก็ไม่ต้องหวังและไอ้รัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยใครจะเสนอพลเอกประยุทธ์เนี่ย ในวันที่สิบสามเนี่ยเอ่อคือคือไม่มีอ่ะไม่มีแน่นอนนะครับ อันนี้แล้วผมก็มองว่าไอ้เรื่องทฤษฎีตัวแทนเนี่ยพี่ใหญ่มันมีมาตั้งนานแล้ว คนสมัยก่อนน่ะเอาพูดตรงๆสมัยคุณบรรหารเนี่ย คุณบรรหารไม่มีตำแหน่งอะไรเลยในครม.แต่ ทุกคนในครม.ต้องฟังคุณบรรหาร นะฮะจนผมจำได้สมัยก่อนที่ผมทำข่าวเนี่ยอาจารย์ชุมพลเนี่ยน้องชายท่านเนี่ย ยังยังทนไม่ได้ต้องต้องขอลาออกหรืออะไรแนวแนวเนี้ยนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยที่เป็นนักการเมืองแล้วไม่ได้ลงมาเล่น แต่ตัวเองเนี่ยก็สามารถสั่งรัฐมนตรีได้ นะฮะสั่งเกมการเมืองต่างๆได้เนี่ยเดี๋ยวนี้ทฤษฎีตัวแทนเนี่ย มันมันมันมีมายาวนานแล้วครับพี่ใหญ่ครับ
มันมันเป็นเรื่องที่ที่อย่างเงี้ยฮะพี่แจ็ค
ใช่ไหมพี่ลิลลี่
เรา ผมอยากจะสะท้อนภาพเนี้ยที่พี่แจ็คพูดนะถูกเลยก็คือ แสดงว่าไอ้โครงสร้างการบริหารงานปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบราชการ หรือ การเมืองอะไรก็ตามเนี่ย แสดงว่าอำนาจบารมี ของบุคคลที่ มีอิทธิพล ทางการเมืองหรือในทางการบริหารงานเนี่ย มันยังมีความหมายมากกว่าโครงสร้างปกติ คือถ้าเท่ากับว่าระบบการบริหารงานมันผิดเพี้ยนไงฮะ นั่นนั่นก็หมายว่าสมมุติผมเป็นอธิบดีเนี่ยอยู่ๆรองอธิบดีคนหนึ่งเกษียณไปแล้วยังมีอิทธิพลอยู่เนี่ยมีอำนาจไปสั่งลูกน้องทำนั่นทำนี่ได้หรือเป็นพลเอกคนหนึ่งที่เกษียณไปแล้ว ก็ยังพูดออกมาแล้วเป็นข่าวตลอดเวลาในขณะที่ผบทบ แม่ทัพ ผบสูงสุด ไม่ได้มีไม่ได้มีอิทธิไม่ได้มีบารมีเท่าๆกับคนที่เกษียณไปแล้วอันนี้ผมว่ามันเพี้ยนเลยนะ แสดงว่าสังสังคมไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะแก้ยังไงถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณก็ยังนับถือไอ้ไอ้อำนาจ ที่อยู่นอกเหนือกติกาเนี่ยมากกว่าอำนาจที่อยู่ในในกติกา ถูกไหมฮะอย่างนี้อย่างนี้การบริหารงานของคนปัจจุบันมันจะทำได้ยังไงอ่ะมันทำไม่ได้ถูกไหมฮะ
พี่พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ครับ ในระบบราชการเนี่ยพี่ใหญ่ เกษียณแล้วคือจบเลยพี่ นะฮะผมเห็นหลายคนเลยเอ่อพลเอกพลโท อธิบดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผู้อำนวยการผู้ว่าการเนี่ยเกษียณปุ๊บโอ้คนละเรื่องเลยพี่ใหญ่ เอ่อคืออำนาจบารมีทุกอย่างหายไปหมดเลยไม่มีเลยแต่ในวงการการเมืองเนี่ย มันยังมีคนที่ไม่ได้เกษียณแต่อยู่เบื้องหลังเล่นเองไม่ได้เล่นเอง นะฮะ เอออย่างเช่นอ่ะพูดง่ายๆอ่ะคุณบุญทรงเนี่ย
แถวบุรีรัมย์เหรอคะ?
<laughs> มันไม่ใช่บุรีรัมย์อย่างเดียวพี่ลิลลี่พี่ลิลลี่ก็รู้มันมีทุกพรรค
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มันมีทุกพรรค เอาง่ายๆ
แดนไกลล่ะ
คุณบุญทรงอ่ะพูดพูดยังไงตอนตอนที่ก่อนเข้าคุก บอก เขาพูดอะไรไม่ได้
อืม
เขาต้องยอมรับอันเนี้ยเราก็รู้ว่าใครเป็นมืออยู่เบื้องหลังอะนะฮะไอ้ไอ้วงการเมืองอะมีแต่วงราชการเนี่ยเกษียณปุ๊บ
ค่ะ
จบปั๊บทันทีเลยครับ
แน่ใจเหรอพี่แจ๊ค
พี่แจ๊ค
เออ
แต่แต่อธิบดีบางคน
ใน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 ระบบทหารยังมีอยู่นะ
<laughs>
อืม
ไม่รู้นะพี่ใหญ่นะเท่าที่ผมสัมผัสกับทหารเนี่ยนะฮะผมเห็นหลายคนเลยนะพี่ใหญ่นะเกษียณปุ๊บเนี่ยเอาง่ายๆเราจะพูดว่าคนนี้ดีไม่ดีเนี่ยนายบางคนเนี่ยมามากรมเนี่ย เดินมาปุ๊บเนี่ยลูกน้องวิ่งเข้าใส่เลยพี่มีอะไรมาทำอะไรครับ อันนี้บารมีจากคุณงามความดีบางคนมากรมเนี่ยทุกคนวิ่งหนีหมดเลยใช้ใครไม่ได้เลย เพื่อนผมเนี่ยเป็นทสเนี่ย เขากับนายเขาก็รักกันมากรักกันแบบจะฆ่ากันตาย วันที่เกษียณมุกเขาร้องเพลงให้นายเขาฟังอยู่เพลงหนึ่งโอ้เพลงเพลงที่เพราะมาก เขาร้องเพลงอะไรบ้างพี่พี่ใหญ่ สิ้นสุดกันที
<laughs>
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
<laughs>
ไม่ได้เลยพี่ใหญ่อ่ะอ่ะบางคนอาจจะมีบารมีใช่ยอมรับแต่ เกษียณไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการนะฮะเทียบเท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยทำข่าวมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นราชการพลเรือนหรือทหารตำรวจเนี่ย ผมมีเพื่อนเนี่ยเป็นระดับ ผู้การเนี่ยเขาบอกโอ้โหพี่ไปโรงพยาบาลตำรวจนะพี่นะ ผมอายมากเลยเจอใครเจอ เอ่อท่านหนึ่งเอาเอ่ยชื่อเลย พลตำรวจเอกมานัสคุชชัยยัน เกษียณแล้วไปยืนเข้าคิวรับยา ระหว่างไอ้ไอ้ผู้การคนเนี้ยเพื่อนผมเนี่ย มันมีห้อง วี ไอ พี นั่งรอรับยา แต่ ท่านมานัสเนี่ยไปยืนเข้าคิวรับยาคนละเรื่องเลยพี่ใหญ่ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เท่าที่เห็นนะครับพี่ใหญ่ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลคุณแจ็คติดสายค่ะ
อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เอ่อคุณพิกกี้พิกกี้บอกว่ามีเรื่องแจกกล้วยสวตำแหน่งหลังเกษียณในไลน์เออใช่วันนี้มีอ่ามีโซโซเชียลมีกระแสไลน์หลุดใช่ไหมไลน์หลุดในกลุ่มสวค่ะเออ
ถ้าพูดเรื่องแจกกล้วยพี่ตะผมฝากพี่ลิลลี่เรื่องหนึ่งนี่เป็นเรื่องที่
ค่ะ
คนในกองทัพเขาฟ้องมามีสวท่านหนึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่ในวงการทหารเนี่ยนะฮะเกษียณไปแล้วไปเป็นสวชุดปัจจุบันแล้วเอารถหลวงไปใช้นะวันนี้ยังไม่คืนเลย
อืม
นะพี่ลิลลี่สืบให้หน่อยว่าเป็นใครเสียหายมากแล้วก็แล้วก็ทางหน่วยหน่วยที่เขาเอารถไปเนี่ยเวลาสตงมาตรวจสอบอะเขาอึกอักอักพูดไม่ถูกอะพี่ลิลลี่
ค่ะ
รวมถึงนะเวลาเอารถไปซ่อมอะไรพวกนี้ก็เบิกเงินหลวงอีกต่างหากอันนี้น่าเกลียดมากเป็นคนที่ทำให้ชื่อเสียงของเอ่อทหารเนี่ยเสียชื่อเสียงพี่ลิลลี่ไปสืบ
อันนี้ด้วยนะ รับทราบค่ะ
ไม่ต้องสืบค่ะถ้ามีหลักฐานนะมีหลักฐานนะเอาออกมาเปิดเลยทำไมต้องสืบอะทำผิดชัดเจนแบบนี้คุณแจ็คใช่ไหม
รับทราบ
มีคนก็ฟ้องมาแต่ผมยังไม่รู้ว่าเป็นใครพี่เขาเป็นเขาบอกเขาเป็นสวชุดนี้
อ๋อ อ๋อ ค่ะเออคุณเจเจมอมมอมถามว่าเรื่องรับยาจะสื่ออะไรคะเรื่องรับยาอะไรเมื่อกี้เราพูดเรื่องรับยาอะไรคะฮัลโหล
พี่พี่แจ็ค
รับ
พี่แจ็คน่าจะหมายถึงอดีต เอ่อ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ผู้บัญชาการระดับสูงค่ะ
ค่ะค่ะ
สื่อสื่อรับรับยาคือหมายความว่าที่พี่ใหญ่บอกว่าเกษียณไปแล้วยังมี
ค่ะ
power เนี่ยผมบอกว่าข้าราชการเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเกษียณแล้วจบแล้วจบเลยก็มีอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านหนึ่งเนี่ยไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเกษียณแล้วอ่ะไปรับยาเนี่ยยังยืนเข้าคิวเลยคือไปหาหมอนะฮะแล้วก็ไปรับยาเนี่ยยังไปยืนเข้าคิวเลยนะฮะ
อ๋อ อ๋อก็คือว่าไม่ได้
ผมว่าเป็นความน่ารักนะพี่แจ็ค
เป็นความน่ารักอ๋อค่ะ
เออผมว่าผมมองว่าเป็นความน่ารักคือคือคนผู้ใหญ่บางคนเขาพอเขาหมดแล้วเขาก็ทำหน้าที่ประชาชนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนคนทั่วๆไปผมว่าเป็นสิ่งที่สวยงามนะไม่ใช่หมายความว่าพอเกษียณแล้วที่พลเอกแล้วก็ยังกลางยังใช้รถหลวงอยู่
ครับ
<laughs> ยังยังไปไหนมีคนห้อมหน้าห้อมหลังอันนี้อันนี้อันนี้พูดพูดจากประสบการณ์ผมก็ได้ผมมีเพื่อนทั้งสองประเภทนะฮะประเภทที่ที่ออกมาแล้วและยังกลางอยู่เนี่ย แล้วไปไหนมาไหนยังเต็มอยู่เนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะรวมทั้งนักการเมืองด้วยพี่แจ็คคนบางคนเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีนะแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยไม่มีคนขับรถนะครับจะต้องขับรถเองต้องอะไรเองมันทำไม่ได้ฮะกินอาหารก็ต้องกินอาหารที่โรงแรมอันนี้เรื่องจริงเลย แต่นี้คนบางคนพอหมดหน้าที่แล้วเขาก็ทำหน้าที่ของคนปกติ อันนี้ผมว่ามีความน่ารักเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนด้วยครับ
พี่ใหญ่ ต้องเรียนพี่ใหญ่เลยนะฮะ
ครับ ครับ
คนที่ทำอย่างเงี้ยเยอะนะฮะ ส่วนไอ้คนผิดปกติอะน้อยพี่ใหญ่ไม่เยอะหรอกครับ แต่มันทำให้เสียหายไงพี่
ใช่ใช่ใช่
ผมเห็นเพื่อนเนี่ยพลเอกพลโท อธิบดีอะไรพวกเนี้ยปกติเนี่ยผมไปเจอผู้ว่าราชการจังหวัดคนหนึ่งคุณสมศักดิ์จังตระกูลเนี่ย เกษียณแล้วตอนนี้ก็ไปทำอะไรมาพี่ใหญ่
อืม
จัดดอกไม้ ผมโอ้ยพี่สมศักดิ์น่ารักมาก ท่านท่านท่านจัดดอกไม้เลยพวกเนี้ยพี่ใหญ่นะฮะ
ครับ
แล้วผู้ใหญ่บางคนที่เกษียณแล้วไปทำอะไรวะพี่ ไปทำงานมูลนิธิ
อืม
ไปช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าข้าราชการดีๆอย่างเงี้ยเยอะมาก แต่ไอเราเจอคนที่มันไม่ดีอ่ะ มันเหมือนปลาเน่าอ่ะพี่ ปลาเน่ามันเหม็นไงพี่ พอเหม็นเนี่ยมันก็กลิ่นมันกระจายไปไกลอ่ะ นะฮะทำให้ข้าราชการดีๆหลายคน ผมมีเพื่อนเนี่ย พลโทพลเอกเนี่ย เดินต๊อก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 เป็นคุณลุงเนี่ย ไปไปอยู่วัดไปเป็นอะไรอ่ะ ไปเป็นคนกวาดวัดเงี้ยเยอะแยะนะพี่ใหญ่นะ
อืม ใช่
คน
นะฮะ
ใช่ใช่
คนไม่ดีชอบเป็นข่าวค่ะพี่แจ๊ค
ใช่พี่ลิลลี่
มันดังมันดัง
ฮะ